สวัสดีครับ มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ สวยๆนะครับ Yamaha RXZ เครื่อง 55G นะครับ เครื่อง 55G เอกสารชุดโอนครบ ภาษีขาดปีเดียว โดยรวมสวยๆเลยครับ ล้อยางลงใหม่นะฮะ ล้อและยางลงใหม่ ลงใหม่นะครับ ตอนนี้ขนอยู่เลยครับผม สวยๆ ยางใหม่ๆครับ ยางใหม่ๆ ล้อลงใหม่สวยๆเลยครับผม เดิมๆเยอะครับ เครื่องสวยๆ ในถังไม่บุบนะฮะ ยังสวยเลยโช้คไม่รั่วนะฮะโช้คเปลี่ยนมาใหม่นะครับ โช้คเปลี่ยนมาใหม่ เบาะไม่ขาด โช้คไม่รั่วไม่ซึมสวยๆนะครับ สตาร์ทนะครับ เราจะสตาร์ท ให้ฟัง วิ่งวิ่งนะฮะ ค่าตัวนะครับ ค่าตัวนะครับ 16,500 บาทครับ 16,500 บาทครับ โทรนะฮะ 089-479-1684 ครับ พงษ์ลำลูกกาครับ โทรมาเลยนะครับ สอบถามพูดคุยกันได้นะฮะ มาลองขี่กันได้ครับผม ขอบคุณมากครับ